ใจพบกันดังฝันวันวานพ้นวันผ่านเนิ่นนานฝันลอย ได้เพียงนึกกลัวมัวคิดมัวคอยฝันเคยไกลนั้นจึงไกลกัน วันนั้นเพียงแต่วันนั้น บอกเขาไปเหมือนใจ ตื่นเต้น เขาคงอยู่รู้ใจเราจริง ขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะ ได้เพียงฝันไป ไม่คิดลองทำทั้งที่เคยฝันมาเหมือนใจ กลับไม่คว้ามันให้รู้กันไป ทิ้งโอกาสฝันจึงไกลเกิน วันนั้นเพียงแต่วันนั้น บอกเขาไปเหมือนใจ วันนี้เราคงไม่อยู่เดียวดาย ต้องเสียใจ ใครเล่าทำ เพราะเพียงเรา ปล่อยรักไป ไม่เอ่ยคำ ได้เพียงพบกันดังฝันวันวานพ้นวันผ่านเนิ่นนานฝันลอย ได้เพียงนึกกลัวมัวคิดมัวคอยฝันเคยไกลนั้นจึงไกลกัน วันนั้นเพียงแต่วันนั้น บอกเขาไปเหมือนใจ บอกว่ารักนี้มีไว้เพียงไร เขาคงอยู่รู้ใจเราจริง ขอบพระคุณมากค่ะ ตื่นเต้น วันนี้นะคะแอนนารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะคะที่ได้มาร่วมในคอนเสิร์ต Music Legend ในครั้งนี้นะ